สวัสดีจ้า มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หลานน้อยก็ทานจ้า หลานน้อยก็ทานด้วยกัน เมนูอะไรคะ ทานเมนูอะไรคะ อารินทานเมนูอะไรจ้า ข้าวต้มใส่ผักใส่ อันนี้ใส่ไก่อกไก่เนื้อไก่ กับแครอทบรอกโคลี ใช่ไหมคะ วันนี้ยายก็ซื้อมาอีกนะบรอกโคลีแล้วก็แม่เธอซื้อฟักทองมา เขามีแครอทอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวต้มไว้ให้พรุ่งนี้ ต้ม ไว้ให้ มาค่ะวันนี้เราก็มีเมนูเยอะนะคะมี สะเดาน้ำปลาหวาน มีส้มตำจ้า หมูทอดไส้กรอกอันนี้ยำปลาทูจ้ะ อร่อยไหมจ้า อารินอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมจ้า อ้ำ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 เลยอ้ำเลยเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยจ้าตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย ตบมือให้หน่อยเร็ว ดีจ้าดีจ้าทุจ้าทำไงทุจ้าทุจ้าทำไงทุจ้าเร็วอ่ะทุจ้าให้ดูหน่อยอลินทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าเร็วๆทุจ้าสวยๆเร็วๆทุจ้าทำไงนะบอกว่าไงนะ
สาธุ
สาธุบ่อ่ะสาธุอ่ะสาธุให้ดูหน่อยเร็วๆ สาธุจ้าสาธุก่อนสาธุก่อนเร็วๆอ่ะสาธุก่อน
เขาหิวข้าว
อ่ะสาธุก่อนสาธุก่อนเร็วๆค่อยให้กินข้าวเร็วๆอ่ะสาธุจ้าก่อนสาธุ ไหนทำไงทำไงสาธุทำให้ดูหน่อยดิเร็วๆ ทำสาธุก็เป็นนะเพื่อนๆนะ แล้วแต่อารมณ์นะเนี่ยอ่ะสาธุให้ดูก่อนเร็วๆ สาธุ ไหนทำไงสาธุน่ะ สาธุให้ดูหน่อย แล้วแต่อารมณ์นะเวลานั้นเราบอกให้ทำนิ้วยกมือขึ้นสองมือทูเอาทูเอา อย่างนี้ไม่ยอมทู อาสาธุให้ดูหน่อยจ้าอร่อยไหมจ้าสาธุให้ดูหน่อยเร็ว โอ้ยคืออาปากกิน ดีแท้ยายทำอร่อยใช่ไหม เหรอยายทำอร่อยเหรอ อร่อยเอออร่อยอร่อยจ้า ยายทำอร่อยใช่ไหม อาปากรับกินเลย อาปากกินเลย รีบกินรีบโตไวๆรีบกินรีบโตไวๆจะได้รีบมาใช้เงิน นะ จะรีบมาจะได้รีบมาใช้เงินรีบโตไวๆ อืมตอนนี้ยังใช้ไม่เยอะ เดี๋ยวนมเดี๋ยวเพิ่มเพิด ปุ้นออกมาแล้วนั่นขวัญ น้ำหนูอยู่ไหนอ่ะ น้ำหนูอยู่ไหนจ้าเอาน้ำให้หนูกินด้วยนะ นะ กินน้ำด้วยนะ ใจไหมจ้า อายุเท่ากันกับลูกบ่าวนินนะเนี่ย อายุเท่ากัน หกเดือนเท่าไหร่นะขวัญ
จะเจ็ดเดือนแล้ว
จะเจ็ดจะเจ็ดเดือนแล้ว เท่ากันแหละกับลูกบ่าวนิน แต่ลูกบ่าวนินผมเขายาว ผมเขาดำปิ๊ดปีแล้วอ่ะ ขวัญดูเมื่อวานเนี่ย ดูไลฟ์สดบ่าวนินเมื่อวานเนี่ย
อาดิ
ผมดำปิ๊ดปีแล้ว
อาดิ ดาดิ
ผมยาวแล้ว ผมอลินยังบางๆอยู่เลย แสดงว่าอลินก็ผมน้อยผมบางเนาะขึ้นเป็นหย่อมๆนั่นน่ะ เป็นผมบางๆไง ของไอ้ไอ้ น้องซีน่าลูกบ่าวนินน่ะ หัวดำหมดเลยอ่ะ ขนาดเห็นในคลิปใน โทรศัพท์นะ ยังหัวดำแสดงว่ายาวนะเนี่ย เออ ก็จะก็ก็โกนผมเดือนไฟผมไฟก็โกนพร้อมกันนะ อืม แต่ผมเขายาวเร็วเนาะอดินผมบาง เดี๋ยว จะหัวล้านไหมหัวล้านไหม กินส้มตำส้มตำกับผักขา ยายกินข้าวหมดจานบักใหญ่แล้วบางทีกับสะเดา สะเดามันไม่ขมเลยอ่ะ มันเป็นสะเดามันอ่ะ มันมัน มันมันอ่ะไอ้แม่มึงชอบอยู่หรอกหวานไอ้ยุ้ยลูกสาวคนโตมันชอบ มันมันมันกินขมไม่เป็น มันชอบอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่เจ๊กว่ามันไม่อร่อย กินแบบน้ำปลาหวานอ่ะ มันจะต้อง น้ำปลาหวานมันก็หวานแล้วเนาะ มันจะต้องออกขมนิดนึง จะต้องออกขมนิดนึง ต้องซื้อสะเดาไอ้เขียวๆหน่อย อันนี้มันสะเดาแบบที่ว่ามันเป็นดอกดอกบานๆน่ะดอกเยอะนะ เขาบอกอยู่ว่าเป็นสะเดามันอย่างว่า มันมันจริงๆเลยมันอย่างเดียวเลย มันไม่มีขมเลย มันไม่ขมเลยจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่เจ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆจ้า ที่เข้ามารับชม